เราจะธำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุชาดาคำสง นักเรียนโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง เยาวชนไทยเข้าใจสิทธิและเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้หัวข้อ เยาวชนไทยในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักสิทธิและเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตย เรามาทำความเข้าใจที่มาก่อนที่ประเทศไทยจะเป็นระบอบประชาธิปไตย เมื่อก่อนเคยปกครองในระบอบใด ไปชมกันค่ะ
ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 โดยคณะราษฎรได้กราบทูลอัญเชิญ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวดำรงฐานะเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ด้วยความที่พระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่เป็นประชาธิปไตย และทรงพร้อมที่จะเสียสละเพื่อประชาชนและประเทศชาติ โดยมีพระบรมราโชวาทตอนหนึ่งว่า
ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใด โดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้น โดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร
นักเรียนทราบหรือไม่ว่า เราเยาวชนไทยมีสิทธิเสรีภาพอะไรบ้าง
อ๋อ เสรีภาพในการชุมนุม
สิทธิและเสรีภาพในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และการแสดงความคิดเห็น
ต้องเคารพกฎกติกา และที่สำคัญต้องเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นอีกด้วย
ใช่แล้วครับ ในฐานะที่นักเรียนนั้นเป็นเยาวชนไทย และอยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะต้องรู้จัก
ข้อ 1 สิทธิและเสรีภาพควบคู่กับความรับผิดชอบ
ข้อ 2 เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น
ข้อ 3 เคารพกติกาไม่แก้ปัญหาด้วยความรุนแรง
ข้อ 4 ร่วมรับผิดชอบต่อสังคม และมีจิตสาธารณะ
และข้อ 5 ข้อสุดท้าย เราจะต้องยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
นอกจากเราจะได้รู้จักสิทธิและเสรีภาพของเราแล้ว โรงเรียนของเรายังน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการให้ความรู้กับโรงเรียนและเครือข่ายที่สนใจค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่วันหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย